วันนี้เนี่ยนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็บอกว่ามีการสั่งนะฮะ ให้กับส่วนกลางเนี่ยได้มีการผนึกกำลังท้องถิ่นแล้วก็ต้องเด็ดขาดด้วยนะครับในการใช้กฎหมายคุมเผายืนยันนะครับรัฐบาลเนี่ยพยายามจัดการฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่และคุณอนุทินก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยืนยันว่านายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ได้เพิกเฉยนะฮะ นี่กระทรวงมหาดไทยมีมาตรการอยู่แล้วนะครับมีการโดยผู้ว่าราชการสิบห้าจังหวัดก็มีการประกาศให้เป็นเขตพื้นที่ห้ามเผาอันนี้พูดถึงเรื่องของห้ามเผานะฮะให้ใช้วิธีการฝังกลบ จังหวัดที่จะต้องทำก็มีการสั่งการแล้วนะครับส่วนระยะยาวจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะฮะ นายอนุทินยอมรับว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติ จะห้ามเนี่ยมันก็ห้ามไม่ได้แต่สามารถบอกคนได้ฟังประเด็นนี้เพิ่มเติมดูฮะ
สู้ธรรมชาติครับ เรา เราก็ต้องทำเราสู้เราเราบอกธรรมชาติห้ามมีความกดอากาศต่ำหรือความกดอากาศสูงไม่ได้แต่เราบอกคนของเราให้ work from home นะ ใช้ ถ้าเป็นไปได้ใช้ บริการขนส่งมวลชนสาธารณะให้มากขึ้นรถไฟฟ้าเหล่านี้เขาไม่ปล่อยมลพิษนะครับรถเมล์ตอนนี้ก็เป็น เอ็น จี วี เยอะแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็น อี วี เยอะแล้วแล้วก็ ถ้าเกิด work from home ได้นะเหมือนสมัยโควิดอ่ะเห็นไหม สองสามอาทิตย์เท่านั้นเองพวก pollution ทั้งหลายมันก็หายไปหมด นะครับอันนี้พูดถึงในมหานครใหญ่ๆแต่ว่าในส่วนของ ของ ต่างจังหวัดเองนะครับก็ ตอนนี้ผู้ว่าก็คงต้อง ใช้ มาตรการทางกฎหมายอย่างเข้มข้นอันนี้ก็ต้องต้องเตือนไว้ก่อนนะคงไม่ใช่แบบเรียกมา แล้วก็เอาหน้าลุงป้าอย่าเผามันแย่มันคงไม่ได้เตือนละคงต้อง มีมาตรการต้องปรับหรือว่าถ้าเกิด เตือนแล้ว มีพฤติกรรมซ้ำซากไม่เลิกสักทีก็คงจะต้องผมก็คิดว่าก็ต้องส่งดำเนินคดีศาลก็คงจะต้องมีการพิจารณาลงโทษในสถานที่ทำให้หลาบจำ
นี่ถ้าเตือนแล้วยังเผาอีกจะต้องบังคับใช้กฎหมายนะฮะทีนี้นะครับมีประเด็นที่ก่อนหน้านี้นะฮะนายชัชชาติผู้ว่ากทมเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์บอกว่าการแก้ปัญหาฝุ่นในกทมมันต้องขอความร่วมมือกับปริมณฑลด้วยซึ่งพบว่าจังหวัดนครนายกเนี่ยยังมีการเผาอยู่และเมื่อได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่และก็เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่รู้จะแก้อย่างไรนักข่าวเนี่ยเอาประเด็นตรงนี้ไปถามนายอนุทินรัฐมนตรีมหาดไทยนายอนุทินถามกลับทันทีเลยว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงไหนลองฟังประเด็นนี้ดูครับ
ก็เจรจามาหลายปีแล้วในส่วนของเราเราก็ทำไปหลายอย่างแล้วก็
เมื่อสักครู่นี้ทางผู้ว่าชัชชาติต้องให้ข้อมูลว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่อะค่ะไปดูจังหวัดข้างเคียงค่ะยังพบว่ามีการเผาอยู่อย่างเช่นที่จังหวัดนครนายกมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ยังไงบ้างเจ้าหน้าที่ตอบว่าไม่รู้จะแก้ยังไงอะค่ะในฐานะผู้ที่กำกับจะทำยังไงดีคะ
ก็ ก็ เจ้าหน้าที่คนไหนเจ้าหน้าที่กระทรวงอะไรไม่ใช่กระทรวงมหาดไทยมั้ง ใช่ไหมเพราะกระทรวงมหาดไทยผม ผมติดต่อผู้ว่าราชการจังหวัดผมไม่ติดต่อถึงระดับทุกระดับไม่ได้หรอกผู้ว่าราชการจังหวัดต้องเอาคำสั่งซึ่งมันมีอยู่แล้วปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยส่งคำสั่งออกไปตั้งตั้งตั้งนานแล้วให้ถือปฏิบัติว่าปีนี้เนี่ยต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดในเรื่องการเผา ถ้าอย่างยังเผาอยู่ยังแดงเป็นฮอตสปอตแดงเถือกอยู่ ก็ผู้ว่าก็ต้องถูกย้ายแค่นั้นเอง
ถ้ายังมีการเผาอยู่แสดงว่า
ชัดไหมล่ะ
อืมถ้ายังเห็นว่ายังเผาอยู่นะคะทางผู้ว่าราชการก็จะต้องถูกย้ายนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ดูจังหวัดก็คืออย่างที่คุณชัชชาติบอกคือไปดูที่จังหวัดนครนายกไปเป็นตัวอย่าง